วันนี้มาในคอนเซปต์ของดวงดาว
อ่า
เขาบอกว่าอยากให้น้องพี่แต่งเป็นดวงดาวบนยอดต้นคริสต์มาสครับ ที่สูง สามสิบห้า เมตร รวมพีเข้าไปสูง สามสิบเจ็ด เมตร
อ่ะวันนี้พูดถึงงานในวันนี้หน่อยค่ะ มาร่วม celebrate กัน
ครับผมก็มาร่วม celebrate ครับผมเป็นการเปิดไฟต้นคริสต์มาสครับผมของทาง Central นะครับร่วมกับโปเกมอนด้วยก็จะเห็นแบบน้องๆปิกาจูเยอะมาก
อ่า อ่า อ่าฮะ
ปิกาจู
เป็นยังไงคะเห็นความคึกคักสีสันแล้วมันยิ่งแบบว่า
สนุกมากครับผม แล้วก็จริง ๆ บอกเลยว่าห้ามพลาด ใครๆเป็นแฟนโปเกมอนเนี่ยก็มาเก็บนี่น้องพิกาจูสูง
อ่า
สิบห้า เมตร
อ่าฮะ
ต่างๆ เดี๋ยวพี่จะซื้อไว้ที่บ้านสักสองตัว
อ่าเอาไปตั้งไว้ตรงไหนของบ้าน
เอาไซส์นี้เลยเนาะ
ตั้งไว้ตรงแบบโถงทางเดินบ้าน
อ่าแล้วคนไม่ต้องอยู่ในบ้านแล้ว
พี่มีตรงนี้ตัวหนึ่ง ใส่ชุดสีฟ้า อ๋อเดินหนีเลย โอเคครับ
ไอ้จริงๆได้เดินชมงานหรือยังคะสวยมาก
อ่าฮะ
ได้เดินชมงานบ้างแล้วครับผมก็สวยมากๆครับ Central World ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังทุกปีอยู่แล้วครับผม แล้วก็ยังเป็นต้นคริสต์มาสนะครับผมที่สูงที่สุดใน Southeast Asia อีกด้วยนะครับอ่า
อ่าสูงพอๆกับความสวยของเราความเลิศของเรา
พี่ใครจะพูดอย่างนั้นได้อ่ะ
ปฏิเสธเหรอปฏิเสธเหรอ
เขาปฏิเสธ ให้แฟนๆเป็นคนบอกละกัน เออ
ๆแฟนๆจะเรียกว่าพี่พี่
พี่
เสียงสูงเป็นต้นคริสต์มาสอีกนะ
สูง
อ่ะเชิญชวนคน
ครับผม
ชวนมาถ่ายรูปเลยค่ะ
มาเที่ยวดีกว่าค่ะ
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันที่ Central World นะครับผมตรงนี้เลย ตรงลานตรงนี้นะครับผมมาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสแล้วก็มาเก็บถ่ายรูปกับน้องๆโปเกมอนทุกๆตัวด้วยครับ
อ่ะพี่พี่ค่ะ
ครับ
ไปร่วมยินดีล่าสุดมากับบิวกิ้น
ครับผม
วันนั้นยังไงคนเขาก็รอดู
ยินดีให้กับรักที่สดใส
ไปพร้อมช่อดอกไม้ช่อโต
เฟยหอมต้นไม้ท้อโตครับผม
มีเงินซ่อนอยู่หรือเปล่า
ไม่มีเงินในดอกไม้
มี
ในถุงไม่รู้ เออ
แสดงว่าเตรียมไป
อะไรนะฮะ ถุงสีแดงในนั้นมีของประมาณเจ็ดอย่างนะพี่
อ่าจริงเหรออันนี้พูดจริงหรือพูดไปเรื่อย
เขาชอบเลขเจ็ดไง จริง ๆ หนูก็เลยตั้งใจว่า รับปริญญาปีนี้ก็ให้สักเจ็ดชิ้นอะไรอย่างงี้ แต่อาจจะเป็นชิ้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มีแหวนอยู่ในนั้นหรือเปล่า
อะไรนะครับ
คนแซวมีวงมีแหวนเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แสงไฟจากต้นคริสต์มาส
พี่ปีเรา
มีหรือเปล่าพี่ต้องไปถามเขา หนูจำไม่ได้แล้วมันเป็นเรื่องของเมื่อวาน
ถามได้ใช่ไหม
ถามได้ครับผม
แต่เจ็ดอย่างนั้นก็คือเป็นสิ่งของเป็นเครื่องใช้เป็นของประดับอะไรอย่างนี้หรือว่ายังไง
ก็เป็นเป็นของใช้ประจำวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นแบบ accessory ต่างๆอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
ที่เราตั้งใจเลือกให้โดยเฉพาะเลย
ใช่เราตั้งใจเลือกเลยครับผมก็อยากให้มันเป็นแบบเป็นเซตๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เขาจะใช้หรือเปล่า
อ่า
หนูซื้อเขาหลายอย่างแล้วเขาไม่เห็นจะใช้สักอย่างเลย
เอ้ยอันนี้อันนี้คือตัดพ้อตัดพ้อ
เขาถนอมไว้หรือเปล่า
อะไรนะ
ตัดพ้อหรือยังไง
เสียใจ
อ่ะน้ำตามา
ไม่แต่วันนี้จะไม่ร้องไห้ไง
แต่ก็คิดว่าน่าจะถูกใจเขาเนาะ
คิดว่านะครับ คิดว่าน่าจะถูกใจเขาครับ
แล้วเรื่องเงินล่ะที่พูดไปแล้วก็แค่พูด ลอยๆหรอพูดไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยหรอ
โอ้พี่เอ่อความรู้สึกที่หนูไม่ให้เขามีมูลค่ามากกว่านั้น
อ่าไม่ไม่เพราะว่าเพราะว่าแอบแอบดูเงินในบัญชีแล้วยังไม่มาหนึ่งล้านอ่ะ
เออ
อ่า
เดี๋ยวโอนให้เลย
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอวันเกิดหนูกันเดี๋ยวช่วยทำบุญพร้อมกันอ่า
อ่า อันนี้พูดแล้วนะอันนี้พูดแล้วนะ
ได้แน่นอนครับผมเรื่องทำบุญอยากทำบุญอยู่แล้วครับ
ก็คือต้องร่วมกัน
ได้ร่วมๆกับแฟนๆด้วยกับบิวกิ้นกับทีมด้วยครับผม
ก็คือเงินสดอาจจะไปในนามของเงินบุญ
เงินบุญเงินบุญทุกคนจะได้แบบว่า เกิดมาเจอกันชาติหน้า
ทำบุญร่วมทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเนี่ย
ทำบุญ ตับหลอดร้อนขันครับผม
ก็คือจะไม่แยกกันเลยชาตินี้ชาติหน้าเนาะ
แล้วแต่เขาเหมือนกัน
อ่าอ่ะ
สนาหนูอาจจะเกิดเป็นนก
โอ๊ย
เอ้ยทำไมอ่ะ
ไม่สิลูกอ่ะ
ไม่รู้เราไว้ก่อน
งั้นพี่พี่ขอถามเรื่องล่าสุดที่เออเหมือนช่างแต่งหน้าเรามาที่ออก เราเหมือนโดนแทง
ไม่ปกติหนูไม่แต่งหน้า
อ๋อนี่หน้าสด
อันนี้หน้าสด
ตายแล้วพ่อครู
อันนี้เป็นเสียงแสงไฟที่ช่วยหนูเฉยๆ อ๋อไม่ใช่
อะยังไงหลายคนแบบเป็นห่วงขึ้นมาเลยกับเรื่องนี้มันจริงเท็จยังไงคะ
ก็จริงๆก็หลังจากงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมีคนตามมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าอยากอยากให้ space กันมากกว่าครับผมเหมือนว่าเราเราก็มาในเวลาส่วนตัวเราด้วย ถ้าในเวลางานอะไรเงี้ยเราเจอกันก็ต้องพี่อยากจะทักทายอยากเจอทุกคนอยู่แล้วครับผมแต่ว่าในเวลาส่วนตัวอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะแบบ กินข้าวอย่างเงี้ยพี่สมมติหนูจะ หน้าไม่ได้อะ
อ่า
คือแบบถ่ายถ่ายสวยๆกันดีกว่าถ่ายในงานกันดีกว่าครับผม
มันมันเคยมีเอ่อเคสที่มาในระยะที่ไม่ปลอดภัยจนรู้สึกว่าเออไม่ไม่ได้แล้วอะไรอย่างงี้
ก็มีบ้างนะครับบางทีก็มาแบบเฝ้าที่รถอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็หลบอยู่แบบหลังแบบหลังเสาอะไรเงี้ยรอวิ่งเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วเออขับรถตามอะไรเงี้ยพี่ก็เคยเจอครับผม
ประชิดตัวเราได้ด้วยเหรอคะแบบขนาดนั้นเลย
บางทีก็เจอครับบางที
เราเราระแวงไหมคะพอเจออย่างนี้บ่อยๆอะไรเงี้ยเราแบบเฮ้ยจะไป
ก็ถามกลัวไหมก็ไม่ไม่ถึงกับขั้นว่าแบบโอ้กลัวมากอะไรเงี้ยจนถึงขั้นแบบหวาดระแวงอะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่ามันมันไม่มันมันไม่ปลอดภัยมากกว่าครับผมเพราะว่าจริงๆเรารู้เหมือนกันว่าจริงๆเข้ามาคือเขาอาจจะเจตนาคืออะไรจริงๆแล้วเขาอาจจะแบบเอ้ยรักเรามากอะไรอย่างงี้หรือบางคนอาจจะแบบเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับผม
ได้มีบอกกล่าวตักเตือนกันไปบ้างไหมคะหรือว่ายังไง
ก็จริงๆมีประกาศตลอดนะครับผมผ่านทางโซเชียลมีเดียของ พี พี กฤษฏ์ Entertainment ทางบริษัทก็ได้ประกาศเรื่องนี้อยู่ปะอยู่บ่อยครั้งครับผมแล้วก็ ก็ไปตามดูกันได้ครับรายละเอียดน่าจะมีอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
น้องพี่อยากจะแบบว่าอยากจะพูดบอกบอก
บอกแฟน
ก่อนว่าเออ
จริงๆตามกันหมายความว่าตามกันมาเจอกันที่งานอะไรอย่างเงี้ยได้ครับผมตามได้อยู่แล้ว แล้วก็ทุกๆคนก็พี่อยากเจอทุกๆคนอยู่แล้วครับผมมาร่วม support ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในเวลาส่วนตัวไม่ใช่แค่กับพี่นะครับหมายถึงพี่ๆน้องๆศิลปินทุกๆคนเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ต้องการ space ส่วนตัวบ้างเวลาส่วนตัวบ้างอะไรเงี้ยบางทีแบบหน้าไม่แต่งแบบมีสิวที่ปากนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่าถ่ายกันเลยพี่ เออ
แล้วอย่าง ไม่ได้แล้วต้องดำเนินการกฎหมายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะดูเคส by เคสไปครับมากกว่า
ที่ผ่านมามีมีมีเข้าข่ายหรือยัง
มีถึงขั้นนั้นหรือยังคะ
ยังยังไม่มีถึงขั้นนั้นครับผมยังไม่มีถึงขั้นแบบเอ้ยประชิดตัวมากจนแบบถึงขั้นว่าเราดำเนิน การแจ้งความหรืออะไรอย่างงี้ยังยังไม่มีครับผมแต่อาจจะเป็นการแจ้งความในเคสอื่นๆมากกว่าที่ที่หนูเคยได้ให้สัมภาษณ์ไปครับ
อย่างหลายคนเจอในห้องน้ำ
ที่ที่เจอนี่เป็นเป็นเป็นคนไทยคนต่างพอจะทราบไหมคะ
รวมๆครับรวมๆหลายๆหลายๆคนครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันบางทีแบบเราก็ไม่รู้เขาแบบเอ้ยเป็นใครอะไรยังไง
หลายคนเจอใน เค พี พี เคยเจอไหมคะที่แบบน่ากลัวในห้องน้ำ
ในห้องน้ำพี่อาจจะไม่เคยเจอครับผมแต่ว่าแบบเหมือนแบบ กำลัง ห้องน้ำอะไรเงี้ยเราก็หันไปบอกเขาว่าแบบเอ้ย ขอขอขอเพิ่งขอแบบขออนุญาตนะมันมันเป็นเวลาส่วนตัวของเราแล้วก็ขอโทษด้วยแบบเราไม่สะดวกจริงๆให้แบบคุณเดินตามมาแบบนี้นะอะไรเงี้ยบางทีพี่ก็พูดเองครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นแบบบอกตักเตือนกันไปแต่อย่าให้ล้ำเส้นกว่านี้อะไรอย่างนี้เนาะ
ครับผมก็ก็อย่าอย่าให้มากกว่านี้กันดีกว่าครับผมก็ให้ space ซึ่งกันและกันเหมือนเราเหมือนกันแล้วก็ให้ space เขาเหมือนกัน
จะได้สบายใจเนาะ
ใช่เราจะได้มาเจอกันแบบสบายใจอย่างเงี้ยไม่งั้นหนูอาจจะแบบ ใส่ชุดกันกระสุน
อย่างเราอย่างเราอย่างเราเจอแบบนี้บิวกิ้นเขาเป็นห่วงเราไหมคะหรือว่าช่วยอะไร
บิวกินก็เจอเหมือนกันครับผม
บิวกิ้นก็ขับรถตาม
บิวกินก็บิวกินก็เจอคล้ายๆกันอย่างเงี้ยแหละครับผมพี่ว่าหลายๆคนก็เจอประมาณนี้แหละครับผมอยากอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันมากกว่าว่าแบบเออเราเราควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันครับผมไม่ไม่ใช่ว่าแบบ น้องหมายความว่าถ้าเราให้เกียรติซึ่งกันและกันในในทุกๆแบบทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่มีปัญหาครับ
พีพีมาอีกเรื่องหนึ่งค่ะตอนนี้เป็นผู้สร้างตำนานพีพีพูดไปเรื่อยแฮชแท็กแบบเป็นติดโอ้โหร้อยล้านอะไรเป็นขนาดนั้นแล้วไหมคะ
ครับ ไม่รู้เรื่องเลย
อยากอยากจะแก้ต่างไหมว่าเราเราเป็นคนพูดมีสาระไม่ได้พูดไปเรื่อย
สาระร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่พี่พูดเป็นมีแต่ความจริงความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
ที่พูดทั้งหมดเมื่อกี้นี้เรื่องจริง
เรื่องจริงเปอร์เซ็นต์
ปิกาจูตั้งระเบียงบ้านก็คือเป็นเรื่องจริง
ปิกาจู
พอพอพอคนมาพูดมาอะไรเรามองเป็นเรื่องขำๆนะเพราะทุกคนจะมองทุกครั้งที่พีพีมาให้สัมภาษณ์ต้องมีมีมต้องมีเรื่องแบบนี้อะไรอย่าง
อยากให้ทุกคนคลายเครียดมากกว่าเรามาเรามาสัมภาษณ์เรามาเจอกันก็แบบอยากให้ทุกคน feel good มากกว่าครับผมพูดไปเรื่อยก็ เรื่อยบ้างไม่เรื่อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยจริงบ้างไม่จริงบ้าง ก็หันหารกันละกัน
โอเคแต่แต่วันนี้แต่วันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนี้ของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้พี่จะเป็นดาวบนต้นคริสต์มาสแล้ว
อ่ะอัน
ขอตัวจริงๆเพราะว่าพี่ต้องขึ้นลิฟต์ละ
อันนี้อันนี้ไปเรื่อยอีกหนึ่งตำนานอีกแล้ว
อีกหนึ่งตำนานอีกแล้วเหรอ
คนก็เลยบอกว่านี่แหละพีพีอะไรที่ตอกย้ำคำว่าคนไทยพูดไปเรื่อยเออ
พี่หวันเจี๊ยบพูดไปเรื่อย
เราซึมซับมา
พี่หวันเจี๊ยบเป็นคนสอน มีอะไรเออเข้าที่ Instagram หวานเจี๊ยบเจี๊ยบค่ะ คอมเมนต์กันได้
นี่คือไม่ต้องรอมงแล้วตำแหน่งเราเยอะมากเลยนะตอนนี้
นั่นน่ะสิพี่
อ่า
ทำไงดีอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เหลืออีกตำแหน่งเนี่ย
จะวางแผนอะไร
เหลืออะไร
ปีนี้กี่ตำนานคะ
หลายตำนานแล้วนะปีเนี้ย
ฮะ
ปีนี้หลายหลายตำนาน
ช็อตไมค์เหมือนกันนะเมื่อกี้เนี้ย
พี่บางทีบอกว่ามา
ว่าทำใจที่จะเป็นมีมใช่ไหมแบบแฟนๆแคปได้อย่างสนุกสนาน
เป็นได้ครับเป็นอะไรก็ได้ขอให้ทุกคน happy มากกว่าครับผมก็ดูดูกันก็ขำๆก็ถือว่า joy ๆซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
พี่ขอพี่ขออีกเรื่องหนึ่งพี่บอกว่าพี่จะมีเซอร์ไพรส์ในกลางปีกับปลายปีหน้า
ครับ ครับผม
บอกได้ไหมว่ามันจะอะไรยังไง
เดี๋ยวจะทำไหม อะไรอ่ะเซอร์ไพรส์คืออะไรอ่ะบอกไม่ได้หรอก ก็เป็นเป็นงานนี่แหละครับผมเป็นงาน งานแสดงแล้วกันครับ ก็เห็นแฟนๆรอกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้รอติดตามครับผมประมาณ กลางปีหน้าก็จะได้รู้กันแล้วว่าจะเป็นงานแสดงในรูปแบบไหนแล้วก็กับใครอ่ะ กับใครอ่ะ ใช่คนนั้นหรือเปล่า ปั่นเองเลยไง ปั่นเองเลย
แท็กใช้ได้จริง
ครับผม ขอบคุณครับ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 เดี๋ยวหนูไล่จากนี้ไปนี้แล้วกันนะโอเคครับ